สวัสดีครับวันนี้พวกเรา เครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับเราจะมาสำรวจวัดโบราณของตำบล บางบอน
บ้านบางบอน
บ้านวังบอน
ครับตำบลชัยนาม
ตำบลชัยนาม
ครับก็จริงๆเป็นเราดูในเรื่องของระบบนิเวศชุมชน
อำเภอ โอเคครับ
นะครับระบบนิเวศชุมชนอันนี้ต้องเป็น
ใช่
วัดโบราณ
ครับ
ที่ ตกทอดกันมานานแล้วครับ
ครับว่าเรากำลังจะทำเป็นนิเวศชุมชนเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ ชุมชนได้รับรู้ครับ
ครับนี่ครับคือป้ายวัดบึงชมชื่นครับ
โอ้ วัดบึงชมชื่นอายุราว
ครับก็ 500 กว่าปีครับ
500 กว่าปีโอ้โหนะครับ
ดูแลโดยท่านเจ้าคณะอำเภอวังทองนะครับ
ครับผม
พระครูสุภกิจจาพิมลนะครับซึ่งเป็น
อ่าฮะ
เจ้าวาดวัดเกาะแก้วประชานุรักษ์
อือหือ ครับผมครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ครับผม โอ้ยคนล่วงหน้าเราเลยไปแล้วครับ
เราต้องวันนี้เองก็ต้องขอขอบคุณนะครับซึ่ง ประธานชมรมคนหัวใจเพชรจังหวัดพิษณุโลกคุณวิชัยทองหลัง
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยแนะนำสถานที่ ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดี
ครับ
วัดโบราณ
แห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกที่คนไม่รู้กัน
ครับ ครับโอ้โหอายุ500
ครับ
กว่าปีนี้ก็แหม
โอ้โหครับ บางกลางคืนนี้ก็ <laughs> ต้องระวังนิดนึงเผื่อจะมีงูใช่ไหมฮะ ห้ามพูดถึงเนี่ยห้ามพูดถึง
ก็นี่ครับ ไม่มีอะไรนอกจากหน่อไม้ล้วนๆเลยครับ
อ๋อไม่มีอะไรในกอไผ่ ครับ ครับไงขออนุญาตสำรวจหน่อยนะครับ เราบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนละ วัดบึงชมชื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับวัดบึงชมชื่น
วัดบึงชมชื่นอายุ500 ปี
500 กว่าปีเลยครับ
500 กว่าปีก็น่าจะสมัย
อยุธยาใช่ไหมครับเนี่ย
อยุธยาครับผม
นี่ครับก็ยังมีซาก
อยุธยา
ในส่วนของศิลาแรง
ฮะโอ้ ได้ข่าวมาทาง กรมศิลปากรได้มาสำรวจแล้วใช่ไหมครับคุณวิชัยครับ อันนี้เป็นประธานชมรมเครือข่ายคนหัวใจเพชรจังหวัดพิษณุโลกครับคุณวิชัยครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าทางกรมศิลปากรได้มาสำรวจแล้วใช่ไหมครับ
ก็ได้มาสำรวจแต่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนครับ
อ๋อยังไม่ขึ้นทะเบียน
ใช่ครับ
โอ้ครับผม
นี่น่าจะเป็นซากโบสถ์เก่า เเสาวิหาร
วิหารเป็นวิหาร
วิหารเลยฮะโอ้
วิหารเขา
สัมภาษณ์ประวัติความเป็นมา
ครับผม
ว่ามัน
อ่า ทำไมถึง คุณวิชัยถึงเจอตรงนี้ได้ครับเพราะว่า
อ๋อตรงนี้มันเป็นลักษณะว่าชาวบ้านเข้ามาทำ
ครับ
เกษตรแถวรอบๆนี้เขาก็ปลูกป่าดงก็ถางขึ้นมาเขาก็เห็นเป็นเหมือนลักษณะเป็นโบสถ์
อือฮึ ครับโอ้
เข้าในนี้นะครับ
สมัยก่อนนี่เคยเห็นเป็นลักษณะเป็นโบสถ์เลย
ใช่
โอ้แล้วก็ผุพังตามกาลเวลา
แต่นี้ ผุพังใช่ครับ
โอ้ครับผม
ประมาณเกือบ20เสาได้
โอ้ครับผม
นี่ศิลาแลง
20 เสา แสดงว่าสมัยก่อนก็คงใหญ่น่าดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใหญ่น่าดู
เป็นงานที่ใหญ่มาก
ครับ
ปีหน้าน่าจะพา
ก็
ชาวบ้าน
แล้วทาง
เขามาทำก็มีทางเจ้าคณะอำเภอวังทองได้มาพัฒนาตัดเรื่องแล้วก็มีสร้างเป็นซุ้มไว้สำหรับพระประธานที่ไว้สักการะด้วย
อ๋อครับผมแล้วทางอบต แถวนี้เขามีโครงการที่จะพัฒนาอะไรตรงนี้บ้างไหมครับ
ยังครับตอนนี้ยังไม่มีครับยังเพราะเป็นของโบราณนี่ยังไม่ค่อยมีใครมาแตะต้องเท่าไหร่
อ๋อ จะไม่กล้าแต่ต้องเท่าไหร่ครับ
อาจารย์โอครับอันนี้สี่เหลี่ยมสมบูรณ์สุดเลยเนี่ย
ครับ ไหนครับ โอ้ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลย
หมอจ้อยครับดูเสาต้นในนี่ก็ได้ เสาต้นในนะครับต้นหลักนั่นนะครับ
เป็นเสาเอก
โห ใหญ่มากครับผม
อันนี้น่าจะเป็นใบเสมาเก่า
อ๋อ
อาจารย์โอมาถ่ายเสาเอกนี่ก็ได้ครับเนี่ย
ครับ นะครับโอ้ได้ครับ
สูง
เสาเอก
สูงกว่าหลังคา
โอ้โห อันนี้เสาเอกนะครับ ป้าป้าป้า
ยุงเยอะหน่อย
อืม โอ้โหอันนี้เสาเอกนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมอืม
สูงเกินเมตรแน่นอน
ครับผม
อุ้ยไม่ใช่เมตรนะครับอาจ้อย
2 เมตร 2 เมตรขึ้นนะ
ต้องมากกว่านี้แน่เลย
<laughs>
ครับ
น่าจะตกกับ3 เมตรอะ
ใช่ตอนนี้3 เมตรครับผม3 เมตรอยู่นี่คุณด้านหลังด้วยครับเนาะน่าจะเป็นด้านหลัง
เราสันนิษฐานว่าสมัยก่อนแม่น้ำมันมาถึงไหนอะน่ะ
ตรงนี้จะเป็นหมู่แม่น้ำด้วยเป็นคลองเป็นโค้งแม่น้ำเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะโค้ง
โอ้โห
โอ้โห
แม่น้ำ
ขอบตรงนี้
ใช่ใช่ครับอันนั้นคือขอบด้านหลัง
โอ้แม่น้ำเก่า
ของแม่น้ำเก่าครับ
ครับผม
เสียดายไม่ ได้มีใครมาศึกษาอย่างจริงๆจังๆเนาะ
ครับต้อง
เขาไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะมันถ้าไม่ขึ้นทะเบียนเขาก็จะเป็นลักษณะ ปล่อยร้างไม่มีใครมาดูแล
ครับ ก็ยังไม่สายครับที่เราจะร่วมกัน
ยังครับ
รื้อฟื้นประวัติศาสตร์ชาติไทย ครับ ก็คือสิ่งศาสนสถาน ตั้งแต่ยุค
โอ้ไทย
สุโขยุค
อันนี้คือพระ
ไม่สุโขทัยก็อยุธยาครับ
ใหม่ <laughs>
ครับ
พระจากวัดอันนี้
ไงต้องขอบคุณคุณวิชัยทองหลังมากๆครับที่แนะนำ ทำให้เราได้มาสำรวจ ศาสนสถานเก่าที่นี่นะครับ
ดีๆน่าจะเจอ
นี่ครับถ้าขุดอาจจะเจอฐานที่ใหญ่กว่านี้
ครับผม อืม
ใช่ครับเนี่ยครับอิฐโบราณ
ครับ
อันนี้ของโบราณแท้
ครับ
ช่วยต้องลองมาก็ได้ครับสักหลังเที่ยงคืน
อ๋อครับ
เออยุงขา
ก็ใครต้องการ อยากจะมาสำรวจมาท่องเที่ยวก็เรียนเชิญครับที่บ้านวังบอน นะครับ
หมู่สอง
หมู่2บ้านวังบอนนะครับ
ตำบลชัยนา
ครับ ตำบลชัยนามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ในคณะของเราเราก็มาดูเพื่อจะทำ สนับสนุนให้เป็นเขาเรียกการท่องเที่ยวเชิงวิถีเนาะ
แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์
แหล่ง อ๋อแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อให้อย่างน้อยที่สุดเด็กในจังหวัดพิษณุโลกได้ เรียนรู้นะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณวิชัยทองหลังผู้แนะนำนะครับ ขอบคุณ คุณหมอวราวุฒิสายเปลี่ยนครับผู้จัดการศูนย์ผู้จัดการเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วก็คณะก็คือคุณหมอพยับแสงทอง
ครับ
ครับ
คุณหมอพยับนี่ดูแลในส่วนของงานบุญประเพณีสร้างสุขด้วยนะครับ
โอ้ครับผม ก็ครับก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ดูคลิปนี้จนถึงนี้ครับไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เอ้ยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ครับ ก็ ดู คลิปดูเรื่องราวดีๆของพิษณุโลกได้ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับขอบคุณคุณหมอครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ